สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรหัส BB สองสองหนึ่งเนาะ จะเป็นงาน sport bra นะคะ อุ้ยกลับหัว งาน sport bra นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงาน ดูไหมก่อน ได้ยินเสียงไหมได้ยินนะเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นงาน sport bra เป็นงาน oversize นะคะเกรด A สี่สิบห้ากิโล sport bra oversize เกรด A สี่สิบห้ากิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกัน เห็นแค่แบบกระสอบก็รู้เลยนะว่ากระสอบกระสอบไม่สวยนะ แบรนด์ค่อนข้างผิดมาหลายตัวถูกไหมนี่นะลูกค้าอ่ะมันเป็นงาน oversize นะคะ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะลูกค้ามันเป็นไซส์ที่คนเอเชียใส่ได้นะคะอันนี้พูม่านะ เห็นแค่บนๆนะก็คือเออก็ได้หลายตัวแล้วนะ แบรนด์หลายตัวแล้วนะจ๊ะผ้าค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะลูกค้าท่านไหนที่ขายงาน sport bra อยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ อันนี้เหมือนเหมือนงาน plus size เลยไซส์เอียงไม่รู้อะแต่มันไม่ได้ใหญ่แม่ค้าก็ใส่ได้นะสวยสวยสวยไนกี้นะจ๊ะเมื่อกี้ Under นะคะ Under นะจ๊ะไนกี้นะคะ รีวิวเหมือนเดิมนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีเลย รับเองลดสามร้อยนะลูกค้าดูรีวิวแล้วถูกใจก็ ซี เอฟ ได้เลยนะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะ Under Under สีแดง ลมพัดไปหนึ่งตัว โอ้สวยนะ เนี่ยคุณลูกค้า สวยนะคะ รังตุก ไนกี้สีชมพู ใหม่มากเลย ใหม่นั่นน่ะ โอ้แบรนด์แบรนด์ก็ออกหลายตัวแล้วนะลูกค้า ซิง เมื่อกี้ไนกี้นะ ลืมบอกอันนี้พูม่านะคะ พูม่าพูม่า ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบนะแต่แบรนด์ก็ออกไปหลายตัวแล้ว แบรนด์โอ้แบรนด์มี sport bra ด้วยเหรอ น่าจะเป็น น่าจะมีเลยเนาะเพราะมันอันอันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ แบรนด์กีฬาเหมือนกันพวกแบรนด์ อยู่ดีๆก็ติดอ่างเฉย พิง พิงนะคะ พิงโตเรีย อาดิดาส อาดิเดส ลูลูไม่แปลกนึกว่าลูลู ถ้าเป็นงาน oversize ก็ไซส์ตั้งแต่สาวไซส์ L ขึ้นเนาะ รอบอกเท่าไหร่อะสาวอวบ บอกเป็นไซส์ดีกว่านะไซส์ L ขึ้น ไนกี้ โอ้แบรนด์ออกหลายตัวนะเนี่ย อ่ะไนกี้นะคะเห็นไหมจางๆ โอ้เนี่ยไม่ใช่ เออะไรเอ่ย ซี เค ซี เค วินะคะ เฮ้ยข้างหลังอะ เซ็กซี่นะสวย ที่แบบ มันเป็นสายไฟ สวยอ่ะ อินเดอร์ แป๊บนึงนะคุณลูกค้าขอดูนิดนึง รีบ็อกรีบ็อก โอ้ รีบ็อกคู่รีบ็อกคู่ นี่ก็รีบ็อกนะคะ จ้าถูกสวยนะเนี่ย ปูมา เปื้อนนิดหน่อยเอาไปซักนะคะ อืม วิกตอเรียซีโอ้อันนี้น่าจะเป็น วิกตอเรียสปอร์ต พูมาพูมาพูมา พูมาอีกแล้ว เฮ้ยพูมาอีกแล้ว ขอโกยด้านล่างก่อน เผื่อแบรนด์จะอยู่ด้านล่างแล้วแบบมันจะหมดก่อนนะลูกค้า เราต้องไปแบบฟาส ฟาสยี่สิบอะอุ้ยน้องลูลู อ่ะน้องลูลูนะจ๊ะ เป็นแบบตะขอหน้า อันนี้ห้อยป้ายมาเลยนะคะ แล้วก็สีหมองหน่อยนิดนึงก็เอาไปซักนะคะ เกรด A ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเปื้อนไม่มีตำหนินะมีนะคุณลูกค้า อันนี้ต้องพูดย้ำบ่อยๆเผื่อว่าลูกค้าใหม่เนาะ เข้ามาดู เกรด A ก็มีเปื้อนมีตำหนินะคะเป็นธรรมดาของงานมือสองเนาะ มันไม่ใช่งานมือหนึ่งนะลูกค้า มีบ้างแต่มันก็มีน้อยกว่าเกรดอื่นนะคะ ตรงนี้พระจันทร์ แบรนด์อะไรอ่ะที่เป็นรูปพระจันทร์ เป็นพระจันทร์ ซื้อไปฝากแม่ได้ไหมนะ รีบ็อกรีบ็อกรีบ็อกนะคะ อันนี้เป็นแบบมงกุฎอันนี้เป็นแบบตะขอหน้านะลูกค้าผมอนุญาตไม่ใส่นะ ผมอนุญาตไม่ใส่ให้ดู Under นะคะ under สีขาวสวยมากเลย นี่ไงเห็นไหม แบรนด์อยู่ข้างล่างด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงไนกี้ พูม่า พูม่าสีชมพู ใส่แล้ว ดูนะพี่นะเมื่อกี้ พูม่าพูม่าพูม่า โอ้ยอันนี้น่ารักเลย โอ้ยติดสุด โอเคคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะงานก็จะประมาณนี้เลยนะลูกค้าฝากไปด้วยนะ แม่ค้าชอบเอาป้ายไปไว้ไหน นี่ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตอนนี้นะคะ บี บี สองสองสองหนึ่งนะคะจะเป็น sports bra นะคะเป็นงาน oversize เกรด A ผ้าค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสะอาดเลยกระสอบนี้ติดแบรนด์เยอะนะ ติดแบรนด์เยอะมากเลยเห็นไหมพูม่า พูม่าพูม่าไนกี้นะคะ ในพูม่า พูม่า ซี เค ซีป๊อป พูม่า พูม่าอ่ะอันนี้คือแบบ ไนกี้ อันนี้แค่แบบ เรียกอะไรนะนิดหน่อยนะ แค่หยิบเอามาเป็นตัวอย่างแบรนด์ก็ค่อนข้างติดมาเยอะเลยนะกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนที่รับนะคะเข้าเช็คหายไม่ได้เลยนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเองลดไปเลยสามร้อยฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ